ออกมาจากท้องแม่คือร้องเพลงเลย
ใช่เพราะว่าร้องยังไง อูแวอูแวอูแว อย่างนี้
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง Lady Gunny อ่าโอเคนะคะ
เลดี้
วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปรีวิวคณะชื่อดังนะคะ ของมศวอีกคณะหนึ่งที่คนขอออกมาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ทำสักทีนะคะ แล้วก็เป็นคณะที่แบบว่ามีดาราจบเยอะมาก
จริง
นะคะ นั่นก็คือคณะ
ศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ
Fofa นะคะเออ
โฟฟ่า Faculty of Fine Arts
ก่อนจะรีวิวนะคะ อย่าลืมอะไรคะพี่เจด
อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งของช่อง
เลดี้กันนี่
Lady Gunny
ก่อนรีวิวอ่ะนำตัวหน่อยค่ะ
น้องเจนค่ะ
น้องเจนปีหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ
ค่ะ
คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาดุริยางคศาสตร์สากลดนตรีศึกษากศวค่ะ หรือว่าครูดนตรีสากลเนาะ
อ่าครูเรียนครูเนาะ
ใช่ แต่อยู่ปีหนึ่ง
คำถามแรกนะคะ จะถามว่าศิลปกรรมศาสตร์เนี่ยมีกี่สาขาเออ
มีทั้งหมด สิบ สาขาค่ะ แล้วก็มีบางสาขาเนี่ยแตกเป็นสาขาย่อยไปอีกเนาะ
ค่ะ
ก็คือสาขาแรกเนี่ยสาขาวิชาออกแบบทัศนศิลป์นะคะ
อืม
ได้วุฒิเป็นสปบ
อ่ะย่อมาจากอะไร
ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตค่ะ
อ่าเราจะ
อ่า
แปะไว้
บอแล้วก็จะมีสาขาย่อยเป็นสามสาขาย่อยของสาขาออกแบบทัศนศิลป์ทัศทุย
อือฮึ
<laughs> แล้วก็จะแยกออกมาเป็นอีกสามสาขาย่อยนะคะก็คือเอกออกแบบเครื่องประดับนะคะ
อือฮึ
หรือว่าจิวเวลรี่นะคะ
อืม
แล้วก็เอกออกแบบแฟชั่นนะคะแล้วก็เอกออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
หรือ product เนาะ
ต่อไปเป็นอะไรคะ
สาขาวิชาการออกแบบสื่อสารค่ะ อันนี้ก็เป็นวุฒิสปบเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วก็มีสาขาวิชาทัศนศิลป์ค่ะแตกต่างกับการออกแบบทัศนศิลป์นะ
อ๋อ
ทัศนศิลป์เนี่ยได้วุฒิเป็นสปบเหมือนกัน มีแยกออกมาเป็นสาม สามเอกย่อยนะคะมีเป็นสามเอกย่อยเหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็คือเอกเซรามิก
ค่ะ
เอกจิตรกรรม แล้วก็เอกสื่อผสมนะคะ
อืม
อ่า แล้วก็สาขาวิชาต่อไปก็คือสาขาวิชาศิลปะศึกษานะคะ
อ่า ก็คือที่
เป็นครูสอนศิลปะได้วุฒิเป็นกศบ
อ่าฮะ อ่า ซึ่งน้องๆหลายคนถามว่า เอ้ย อยากเป็นครูสอนศิลปะ ต้องเรียนคณะไหนก็คือเรียนศิลปกรรมศาสตร์เลยนะคะก็คือศิลปะศึกษาเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะได้วุฒิ
ใช่สาขาวิชาศิลปศึกษาเออ
กศบอืม
ได้วุฒิเดียวกันกับ
ศึกษาศาสตร์นะคะน้องๆ
<laughs>
อย่างงงนะคะ โอเคเนาะ
ต่อไปก็คือวิชานาฏศิลป์ศึกษานะคะ
อ่าครูนาฏศิลป์
อันนี้ได้วุฒิเป็นกศบเหมือนกันเพราะว่าเป็นยังไงคะ
ใช่
เป็นครูนาฏศิลป์ตอบเอง
<laughs>
ถามเองตอบเอง นะคะ แล้วก็ถัดจากครูนาฏศิลป์นะคะ ก็จะเป็นสาขาวิชานาฏศิลป์ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ได้วุฒิเป็นศิลปศาสตร์บัณฑิตหรือว่าสปบเนาะ
อืม
แยกออกมาเป็นสองสาขาย่อยนะคะ
ค่ะ
ก็คือหน้าไทยกับหน้าสากล
อ่าหน้าไทยก็คือรำไทยเนาะ
อ่า
หน้าสากลก็คือแบบ
ใช่หน้าจริงๆหน้าไทยเนี่ยมีทั้งรำไทยแล้วก็เออเป็นศิลปะการแสดงของเอเชียตางๆ
dance เหรอ อ่ืม
เออหน้าสากลก็คือ
เต้นเหรอ
บัลเล่เต้นนู่นนี่นั่นนะคะ
อื
เราเราเราไม่ทราบ <laughs> ไม่เชี่ยวชาญ
ม เราอาจจะไม่เจาะอะไรรายละเอียดมาก แต่ว่าถ้าอยากรู้เพิ่มเติมก็หลังไมค์กับพี่เจนได้
ใช่ค่ะหลังไมค์มาได้
รอดูจนจบเดี๋ยวเราจะให้คอนแทคไปนะคะ อ่ะต่อค่ะต่อ
ต่อก็คือสาขาดุริยางคศาสตร์ไทยและเอเชียนะคะ
อ่า
อันนี้เนี่ยมีทั้งกสบแล้วก็สปบเลยเนาะ
อืม
ชื่อก็บอกอยู่แล้วก็คือไทยและเอเชีย เราไม่ได้เรียนแค่ดนตรีไทยอย่างเดียว เราเรียนเครื่องดนตรีเอเชียด้วย
เอเชียด้วยนะคะ
ต่างๆเอ่อเครื่องดนตรีอินโด เครื่องดนตรีนู่นนี่นั่น blah blah ที่ไม่ใช่เครื่องดนตรีไทยอย่างเดียวนะคะ
ใช่ อาเซียนรวมใจ
และสาขานี้ยังไง
ยังไง
ยังไงคุณพี่กันยังไง
ก็คือสาขาของน้องเจนเองนะคะ
สาขาดุริยางคศาสตร์สากลค่ะ มีทั้งกสบและก็สปบ
อืม
ถ้าเป็นกสบเนี่ยก็จะแยกออกมาเป็นดุริยางคศาสตร์สากลขีดดนตรีศึกษากสบขึ้นไว้ตรงนี้
อ่ะฮะ อืม
ปิ้ง
สร้างภาระให้ดิฉัน
<laughs>
อ่ะต่อต่อแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
ถัดไปก็คือสาขาวิชาศิลปะการแสดงนะคะ อันนี้ได้วุฒิเป็นสปบ
อืม
อันนี้ฮอตฮิต
อืมมากมากมาก
มาก คณะนี้ก็จะมีสองสาขาย่อยนะคะ ก็คืออันแรกเนี่ยฮอตฮิตที่สุด
ยังไงคะ อืม number one
ก็คือเอกการแสดงและกำกับการแสดง
อ่า
นะคะ
น้องอยากเข้าเยอะมาก
ใช่ อันนี้ก็คือแบบเกี่ยวกับการแสดงเออพวก performer ต่างๆ เป็นนักแสดง เป็นนักแสดงละครเวทีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
อืม อ๋อ แล้วก็ที่รู้ๆคือเขามักจะมีละครเวทีของคณะมาบ่อยๆเนาะเออ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือคณะอื่นสามารถเข้าไปดูได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็คือเอกออกแบบเพื่อการแสดงก็จะเป็น feel แบบว่า choreographer ต่างๆ ออกแบบท่าเต้นนู่นนี่นั่น หรือว่าออกแบบการ
อ๋อ สอนเต้นอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช
อ๋อ
่ เออ ผิดพลาดตรงไหนประการใดขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่เอกดุริยางคศาสตร์ <laughs> สาขาสุดท้ายค่ะ
ยังไงคะ
เป็นสาขาน้องใหม่ เพิ่งมาได้ประมาณสามปีเต็มที่ประมาณนี้นะคะ
อ่า
ถ้าจำไม่ผิด
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
ก็คือสาขาวิชานวัตกรรมการจัดการศิลปะวัฒนธรรมค่ะ
อ๋อ มันเป็นยังไงสิ
อันนี้ได้วุฒิเป็นสสบ
สาขานี้ยังไงบ้าง
เกี่ยวกับการจัดการวัฒนธรรมนะคะ feel ผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรม หรือเกี่ยวกับศิลปะ
อืม
เราอาจจะทำในกรมศิลป์ก็ได้ หรืออยู่ใน museum ก็ได้
คำถามแรกนะคะ จบไปแล้วนะคะ ยาวนานมาก มาคำถามที่สองกันเลยถามว่า ศิลปกรรมศาสตร์เนี่ยเรียนที่วิทยาเขตไหน เรียนที่ประสานมิตรที่กรุงเทพหรือว่าเรียนที่องครักษ์คะ
เรียนที่ประสานมิตรสี่ปีเลยค่ะ เพราะว่าเรามีตึก
อืม จะอยู่ใกล้กับตึกเรียนรวม ถ้าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไปดูคลิปก่อนนี้อ่าเพราะว่าเราไปมอค่ะ
ก่อนหน้านี้ ตึกศิลปกรรมศาสตร์อยู่ตรงข้าม Amazon ตึกเรียนรวมนะคะ
<laughs> แล้วอยากรู้ว่าเรียนที่ประสานมิตรสี่ปี ทุกเอกเลยหรือเปล่าที่เรียนที่ประสานมิตร
ทุกเอกเลยค่ะ แล้วก็คือตึกเนี่ยจะแบ่งเป็นประมาณ
อืม
สิบห้า ล้านชั้น ไม่ใช่สิบห้าชั้น
ไม่ใช่ เออสิบห้าชั้น
ใช่ แล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยก็จะเป็นแต่ละสาขาเนาะ แล้วก็จะมีพวกแบบว่าห้อง
อืม
perform ห้องนู้นนี่นั่นด้วยค่ะ
คำถามต่อไปนะคะ จบมามีงานรองรับไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีทั้งวุฒิครูและวุฒิไม่ครู และวุฒิครูยังไงมีอยู่แล้ว
อืม
ส่วนวุฒิไม่ครู ศิลปินอิสระไง ตางๆ
แต่จ่ริงๆอะสำหรับเจเรดี้นะคะ คิดว่ายังไงอะเวลาเราทำงานมันขึ้นอยู่กับศักยภาพของเรา แล้วก็จะบอกว่าคือเนื่องจากคณะนี้มีมานานเนาะแล้วก็แบบว่าจะบอกว่า connection ดีมาก คือถ้าเรียนมศวก็จะแบบมี connection เยอะเนาะเพราะว่าคณะนี้คือดาราเยอะมากนะที่จบนักร้องดาราใครบ้างอ่ะไหนลองตัวอย่าง
ใช่ มาก เป็กวงซิลหนึ่ง
อ่า
เป็กผลิตโชคอีกหนึ่ง
เออ
<laughs> ชื่อเดียวกันเลย งง ใบเฟิร์นนะคะ พี่ใบเฟิร์น
เออใบเฟิร์นพิมพ์ชนกใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ใบเฟิร์น
อืม นี่แค่เกริ่นๆนะ จริงๆมีเยอะมาก
เกินเกินมีอีก และยังไง อยู่ใกล้แกรมมี
ๆ เอ่อ น้องๆ คนไหนที่แบบเป็นติ่ง เป็นแฟนคลับใดๆ ต่างๆ คือควรค่านะคะ อีกข้อหนึ่งที่จะถามก็คือ Facility เป็นยังไงบ้าง
ความสะดวกก็คือมีลิฟต์แน่นอน เพราะว่า
อ่า
สิบห้า ชั้นเดินไม่ไหวเด้อ มีลิฟต์และเป็นลิฟต์ใหม่ลิฟต์ตัวใหม่ค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีห้อง perform ห้องซ้อม ห้องเรียนทฤษฎีครบครันจริงๆ
อืม
มี ถ้าแบบ ถ้าของสาขาเราก็คือมีเปียโนประมาณ
ใช่ใช่
แปดล้านตัว
โอ้ ไม่ใช่
อืม
เกินไป
<laughs> มีมีเยอะ มี มีเปียโนเยอะ มีเปียโนทุกห้องค่ะใช่
อืมอ่า แล้วก็ลืมบอกต้นคลิปน้องเจนเรียนเอกอะไรคะ
น้องเจนนะคะ เรียนกสบเอกขับร้องค่ะขับร้องสากลเนาะ
อ่าน้องๆที่
ไม่ใช่ขับร้องไทย ร้องไม่ได้เด้อ
อ่า ในส่วนของ Facility ก็คือมีอะไรให้บ้าง
ส่วนขับร้องสากลนะคะก็ Facility ที่สำคัญจริงๆสำหรับเรียนคลาสสิกเนาะ
อือฮึ
ก็คือเปียโน
อือฮึ อ๋อมีเปียโน
แล้วก็ auditorium นะคะ ที่เอ่อรองรับการวนของเสียงเนาะเป็นลักษณะทางเดินของเสียง
อืม
something สักอย่างหนึ่ง ลืมไปแล้ว
อืม
<laughs> นะคะ
หน้าตึกเนี่ยจะมีที่นั่ง
ใช่
ให้แบบนิสิตได้มานั่งอ่านหนังทรงหนังสืออะไรอย่างนี้ แล้วก็
ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้ห้องสมุด หน้าห้องสมุดก็จะมีแบบเด็กศิลปกรรมไปซ้อมเต้นซ้อมใดๆตลอด
ซ้อม ซ้อมเต้น ซ้อมลีด และสมัยก่อน
ใช่
ก่อนหน้านี้ก็จะมีห้อง Swu band นะคะ อยู่ตรงข้าม
อ่า
อยู่ตรงข้ามสาธิตมัธยมแต่
อ่า เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจ อยากรู้ไปถามน้องเจน
อยากอยากรู้ inbox มา
อยากรู้ไปถามพี่เจนเองเลยนะคะน้องๆ
ดี เอ็มมานะคะถ้าอยากรู้
อ่ะ ต่อไป
ยังไง
สังคมเป็นยังไงบ้าง
สังคมดีค่ะ เพราะว่า feel เด็กกิจกรรมทุกคนมาอยู่รวมกัน
เอ อ อืม
สนิทกันง่ายมากเอาจริงขนาดเรียนออนไลน์แบบตั้งแต่แรกเนาะของเอกร้องเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่
มันจะมีเรียนวิชา ensemble นะคะ ก็คืออ่าเป็นการเรียนรวมวงเป็น vocal ensemble นะคะ
อ่า
ใช่ก็เป็นวงแบบว่ารวมวงร้องรวมวงขับร้องนะคะอะไรอย่างงี้ก็จะมีทั้งปีหนึ่งถึงปีห้าเลย แต่ว่าพี่ปีห้าเนี่ยก็ warp เพราะว่าไปฝึกสอน
ก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีความสนิทสนมกับรุ่นพี่มากขึ้นอ่า
ใช่ค่ะ ตอนที่ไปเจอเพื่อนในสาขาครั้งแรกค่ะ ก็คือสนิทเลย
ใช่
เพราะว่าเป็นเด็กกิจกรรมแล้วก็คือจูน
ส่วนมาก
ส่งรับส่งกันโบบะโบบะไปหมดอย่างนี้
ส่วน เออ นี่รู้สึกว่าส่วนมากเด็กที่เรียนศิลปกรรมก็จะเป็นเด็กกิจกรรมนะ แล้วก็จะแบบกล้าแสดงออกกันส่วนมากเนาะ อ่า นี่คำถามอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคณะ แต่อาจจะเกี่ยวกับพี่เจนเองนะคะ ก็คือทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้
เพราะว่าด้วยตัวเรานะคะ เป็นเด็กกิจกรรมมากๆในมากๆ
อืม แต่ไหนแต่ไร
ใช่ก็คือชอบร้องเพลงมาตั้งแต่ประถม
อ่า ใช่
ไม่ชอบร้องเพลงตั้งแต่จำความได้นะคะ
ออกมาจากท้องแม่คือร้องเพลงเลย
ใช่เพราะว่าร้องยังไง อูแวอูแวอูแว
<laughs>
อย่างนี้แวแล้วก็เคยไปประกวดรายการหนึ่งแต่ว่า <laughs> ถึงแม้ว่ารายการนั้นเราจะตกรอบไป
แต่เราอยู่ Swu Band ไหนสิ
ซูแบนค่ะ ก็ยังไม่มีงานเพราะว่าเพิ่งปีหนึ่ง <laughs> และ
เออแล้วก็อยากจะฝากไว้ว่าน้องคนไหนที่แบบเฮ้ยดูแล้วแล้วแบบเฮ้ยหรือว่าแบบเรียนคณะนี้อยู่
โควิด
หรือว่าอยากเข้าคณะนี้ หรือว่าเป็นเพื่อนๆต่างคณะที่กำลังเรียนอยู่ จะบอกว่า Swu Band เนี่ยไม่ได้รับแค่เด็กศิลปกรรมนะ อืม
ใช
รับคณะอื่นด้วย
่
สามารถไปสมัครได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
แล้วก็มีการประกวดแข่งขันใดๆ
ใช่ มีการประกวดแข่งขัน แล้วก็มีการอะไรนะคะ ที่คุณพี่กันนี่ชอบไปดู
มีคอนเสิร์ตนะคะ จะอยู่ตรงลานอะไรเงี้ย อืม
คอนเสิร์ตแรกของเจนจะเป็นคอนเสิร์ตวาเลนไทน์นะคะ เพราะว่าเพราะว่าต้องรอโควิดหายไปก่อน
ไปเชียร์ได้ ซึ่งไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าจะมีไหมด้วย
จะมีหรือเปล่า
วาเลนไทน์ปีหกห้าค่ะ
อ่า ถ้าใครดูอยู่แล้วเป็นเด็กมศวก็ไปเจอได้
ใช่ลานเทาแดง
นะคะ สุดท้ายนะคะ ฝากคอนแทคหน่อย ติดตามข้อมูลของคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ถ้าของคณะนะคะ มีเพจ Facebook ค่ะ ชื่อ Fofa House ขึ้น ปึ้ง
อ่า เราจะแปะไว้
นี
นี่่ แล้วของสาขาพี่เจน เอาทวนชื่อสาขาอีกที
สาขาดุริยางคศาสตร์สากลค่ะ
อ่าค่ะ
ก็จะเป็น ไอ จี ชื่อว่าเด็กดุจุด Swu นะคะ
อ่า
ถึงจะชื่อว่าเป็นเด็กดุเนี่ย แต่พวกพี่ไม่ดุนะคะ
เอ
สโลแกนของเอ
มี Open Chat ด้วยหรือเปล่า
มี Open Chat ค่ะแล้วก็
อ่า
คิว อาร์ Code เนี่ยอยู่ใน ไอ จี เลย เดี๋ยวไปแปะลิงก์ไว้
ได้ เดี๋ยวแปะให้น้องๆไป
ใน description ข้างล่าง
ฝากฝากของตัวเองของตัวเองบ้าง
ของตัวเองนะคะ ก็คือ
ไอ จี
ไอ จี ของเจนเองก็ เจ เอ็น จุด ที เอช ที ดับเบิลยู นะคะ
อ่า สามารถไปดูการ cover นะคะ ของเอกขับร้องได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับศิลปกรรมศาสตร์ หรือว่าอยากเข้าครูดนตรีมศว สามารถไปถามพี่เจนได้ อ๋อ แล้วก็พี่เจนเนี่ยเขาอยู่ในรั้วมศวมานานมาก เพราะว่าเรียนมปลายที่ไหนคะ บอกไปสิ
เรียนม.ปลายที่โรงเรียนสาธิตชื่อดังในรั้วมศวค่ะ
<laughs> ก็คือ
สาธิตประสานมิตร
ใช่ เราจะบอกว่าน้องๆหลายคนมาดูคลิปพี่ แล้วก็จะถามพี่เกี่ยวกับสาธิตประสานมิตร ซึ่งพี่ตอบไม่ได้นะคะ น้องๆก็สามารถไปถามพี่เจนได้เลย เพราะนางอยู่มาตั้งแต่ม สี่
ใช่ค่ะ
อ่ะ แล้วก็ถ้าอยากสอบเข้าก็พอจะรู้บ้างเนาะว่าอะไรยังไงอ๋อ
ใช่ใช่พอมี contact บ้างแล้วก็อัปเดตข่าวอยู่ตลอด
ใช่ใช่ อ๋อ แล้วก็พี่เจนเนี่ยเขาแบบยังมียูทง YouTube ด้วยนะคะแต่ไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ค่อยอัปเดต แต่กำลังจะ
อ่า <laughs> กำลังจะ
กำลังจะมีผลงาน
อ่า ฝาก YouTube นิดนึง
YouTube นะคะ คืออ่านว่าทิติเจนนะคะ
อ่า
สะกดอย่างนี้ ปึ้ง
ห้ามอ่านผิดนะคะ
ถ้าอ่านทิติโกรธ
อ่า
ความหมายเปลี่ยน ต้องอ่านว่าทิติ
ไป ไป subscribe รอกันได้นะ รอว่าพี่เขาจะทำคอนเทนต์กับอะไรนะเออ
ใช่มีจริงๆ มีอยู่คลิปนึงไปฟังก่อนก็ได้ มีพี่ร้องด้วยแหละ
ใช่ แต่งเองปะ
อ่า เป็นคนในเอกแต่งเอง เพื่อนในเอก
อ๋อ เป็นเพื่อนๆแต่งนะคะ ก็คือ
ใช่แล้วก็ produce เองถ่ายเอง
อ๋อ produce นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะเข้าคณะศิลปกรรมศาสตร์บ้างคะ
ก็สำหรับคนที่น้องๆที่จะเข้ารอบแรกนะคะ ก็เตรียมทำพอร์ตสิบหน้าไม่รวมหน้าปกคำนำสารบัญนะคะ
ค่ะ อ่าสิบหน้าไม่รวมหน้าปก คำนำสารบัญ โอเค
ใช่ ช่วงโควิดเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยมีพอร์ตให้พวกน้องๆเก็บ แต่ว่างาน volunteer งานจิตอาสา
อ่าจิตอาสาหรือว่าค่ายค่ายออนไลน์
งานค่ายออนไลน์ก็ได้นะ
ถ้าใครดูอยู่แล้วเคยไปเนี่ย Open House ออนไลน์อ่ะก็ได้นะ
ได้ได้เพราะว่าถ้าเคยไป
เออ
open ออนไลน์ก็น่าจะเห็นหน้าพี่แล้วแหละ
Influ
นะคะ
อ่า แล้วก็สัมภาษณ์เป็นรูปแบบออนไลน์ทาง Zoom
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
นะคะ แล้วก็อ๋อของรอบสองลืมพูดไปรอบสองถ้าของสาขาพี่มีสอบทฤษฎีด้วย เป็น Trinity เกรดสี่ไม่ยากไม่ยากเลยมองไม่เปิดก็ต้องสอบออนไลน์นะน้องๆ รุ่นพี่ก็สอบออนไลน์
แล้วจะบอกว่าถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ
สาขาดุริยางคศาสตร์สากลดนตรีศึกษากสบโอ้ชื่อเอกยาวเหลือเกิน <laughs> นะคะ
นั่นแหละ เออ สามารถคอมเมนต์มาได้ ถ้าแบบคนถามเยอะเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกให้นะคะ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันเยอะมากนะ ถ้าเอามารวมในคลิปเดียวมันก็คือจะยาวเกินไปเนาะ อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องเจนนะคะ ปีหนึ่งมากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับศิลปกรรมศาสตร์นะคะ
เบื้องต้น
เออ เบื้องต้น ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ก็ทักไปถามได้นะ ไม่กัดนะ ทักไปถามได้
ถึงพี่จะเป็นเด็กดุแต่พี่ไม่มีใครดุเลยนะคะ สโลแกน
สุดท้ายนี้อย่าลืม กดอะไร
กดไลค์กด subscribe กดแชร์
อ่า
กดกระดิ่ง ช่อง
Lady
Lady กันนี่
Gunny ด้วยนะคะน้องๆ โอเค เดี๋ยวใครอยากให้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์หรือว่าจะทักมาบอกพี่นะคะ ว่าอยากให้ทำคลิปนี้คลิปนี้ เออ ได้นะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บาย บ๊ายบาย